กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man นะครับผม ผมก็จะมารีวิวรหัสกันนะครับผม รหัสของผมเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ผมเลเวล57นะครับผมพลัง 108,000นะฮะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูเลยนะครับผม ว่ารหัสผมจะเป็นยังไง รหัสผมก็ไม่มีอะไรมากครับผม เนี่ยตัวละครก็มีไอ้พวกนี้ฮะ อันนี้คือทีมหลักของผมนะมีซูเปอร์ดักชาย อาชูราคาบุโตะ อะตอมิกจักรพรรดิเด็ก พูลิพิซันเนอร์แล้วก็ราชาน่านฟ้าแค่นั้น นะ ไหนให้ดูตัวผมนะ ตัวผมก็มีประมาณนี้นะ วันนี้เราก็จะไปเล่นนะฮะ เราจะเล่นไหน เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นนะครับผมมาไปดูกัน มาแล้วครับผมตอนนี้อะตอมิกผมเปิดก่อนนะผมฟันไปอะตอมิกคิซึมนะฮะ แล้วก็ซูเปอร์ดักชายไปต่อนะบล็อกครึ่งหลอดนะผม แล้วก็ต่อยธรรมดาไป แล้วก็พ่นไฟนะผมแล้วก็ ตีธรรมดานะสติงเกอร์เขา ulti มานะผม แล้วก็งูจิ้มธรรมดานะผมคามาคิรีตีธรรมดาจิ้มธรรมดา แล้วก็ฟันต่อไปนะผมอะตอมิกคิซึมฮะ แล้วก็ซูเปอร์ดักชายไปต่อฮะ เหลือตัวสุดท้ายนะผม ด้วงจะปิดฉากหรือไม่ปิดนะครับ เป็นราชาด้านฟ้าที่ปิดไปแทนนะครับผม มานะครับผม จากนั้นผมอะตอมิกคิซึมไปคนแรกนะครับผมโบ๊ะไปนะ 97,000นะครับผม ซุปเปอร์ดักชายไป ทะลวงต่อนะครับผมแล้วก็ตีธรรมดานะ ราชาด้านฟ้าตีธรรมดาจักรพรรดิเด็กตีธรรมดาภูริเวสเนอร์ตีธรรมดา ต่อไป turn เขาครับ สปริงมาแต่ ulti มา คาแมนตีธรรมดามาปูตีธรรมดามากบแทงธรรมดามานะผมแล้วก็ต่อยธรรมดามา แล้วก็ตอมิคิซึมไปนะครับผม แล้วก็ ซูเปอร์ดักชาย ulti ไปนะครับผมแล้วก็ ด้วงนะครับผม ulti ไปนะครับพวกฮิว แล้วก็ราชานันฟ้า ulti ไปนะครับผมพรมวายุข้างแล้วก็ตีธรรมดานะครับผม แล้วก็ต่อยนาไปหนึ่งตัว สะท้อนตายไปหนึ่งตัวนะฮะ แทงไปแล้วนะครับผมสปริงมัดแต่ อะตอมิกคิซึมนะฮะ ต่อยธรรมดาไปแล้วก็ต่อยธรรมดา ราชาน้ำฟ้าปิดฉากครับ ไปดูเกมต่อไปเลยนะ ฝั่งผมได้เปิดก่อนนะครับผมอะตอมิคิดซึมไปนะฮะ แล้วก็ต่อยธรรมดานะครับผม แล้วก็ต่อยธรรมดาไป ราชาหน้าฟ้าธรรมดา สักพักเด็กธรรมดา ธรรมดาไปนะผมภูริพิซันเนอร์ เขาได้ตวัดหมัดมา อันติธรรมดาธรรมดานะ แล้วก็ธรรมดานะครับผมต่อยธรรมดาฟันขวนธรรมดา แล้วก็ต่อยธรรมดานะครับผม เธอมานะผมต้องมีคิดตึ้มไปนะ แตกไปแล้วหนึ่งคนนะ จรวดอันลอยไปแล้วก็แตกหนึ่งนะ มาทุกอาชูล่าไปเพื่อฮิวแล้วก็แตกไปหนึ่งฮะ ตีธรรมดาแล้วก็แตกไปหนึ่งฮะ ต่อยธรรมดาสะท้อนนะฮะ แต่ไม่ตายนะ เขาได้ขวนมานะผมก็ดูหักหนึ่งตัวนะ แล้วผมก็ตีคิดซึมไปนะผม จรวดอันลอยมา ชนะเรียบร้อยนะฮะ ไปดูเกมต่อไปเลยเดี๋ยวจะเล่นประมาณสัก5 เกม ตอนแรกผมอันดับ อยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่ไม่รู้นะผมเดี๋ยวมาดู ตอก ไป100,000นะ ต่อยธรรมดาไปนะผม แล้วก็ธรรมดา แล้วก็ธรรมดาฮะ แล้วก็ต่อยธรรมดาพูลิพิซันเนอร์ ถ้าเขาอันตีมานะ คนธรรมดา ทิมธรรมดา ต่อยธรรมดา แล้วก็ต่อยธรรมดา ฝั่งผมนะผมอะตอมิคิดซึมไปนะผม แตกไป3จรวดอันลอยไป อาชุราคุบุโตะอันตีไปนะผมเพื่อฮิว แล้วก็อันตีนะผม ราชาน่านฟ้า แล้วก็แทงธรรมดา แล้วก็ต่อยธรรมดา แล้วก็ปิดฉากฮะ มาต่อกันตามสุดท้ายนะครับผม ฝั่งเขาบอลทองระเบิดมานะครับผม ผมมันตีคิดซึมไปนะครับผม แล้วเขาลูกเตะคมวายุมา แล้วผมก็ซุปเปอร์ดักชัยไปนะครับผมจรวดอร่อย แล้วเขาก็ต่อยธรรมดากันมาหมดนะ แล้วผมก็รัวแขนอลามานไปนะครับผม 50,000 แล้วก็แองเจิลทะลวงไปนะครับผม บอลทองยิงมาต่อนะครับผม อะตอมิคคิซึมไปหนึ่ง ต่อไปนะผมจรวดอันลอย ปล่อยไป เหลือตัวสุดท้ายนะครับผมบอลทองมา อ้าวตาย อ้าวเหลือบอลทองตัวเดียว โห งานประลองผมก็อยู่แรงชำนาญกลยุทธ์นะครับผม สุกดวน มันลีแล้ว ได้กล่องมา2กล่องครับได้15เพชร15เพชรนะฮะ ต่อไปทางด้านโปรไฟล์นะ ผมมีตัวอยู่มีโปรไฟล์อยู่ประมาณเนี้ย แค่นั้นนิดเดียวเอง แล้วก็ไปที่บ้านนะ ผมก็ต้องใส่ ดร.จีนัสใส่ได้แล้วเรียบร้อย เอ้ยอันนี้ผมมีหมดแล้วนี่ มันอันเดียวกันนี่หว่า ได้50เพชร ต่อไปเนี่ยฮะ ต่อไปเรื่อง บุ๊บ ไม่ได้ ผลงานนะ ก็มีประมาณแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวผมบอกให้ก็ได้ ผมอยู่เซิร์ฟ361นะครับผม ถ้าอยากเจอผมก็เข้ามาเลยนะผมเซิร์ฟ361 361นั่นเองนะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย